มันจะต้องสนุกและชวนทุกท่านอลเวงไปกับเรื่องราวของพวกเขาและเธอ ที่มันช่างยุ่งอีรุงตุงนัง เมื่อผู้หญิงต้องปลอมเป็นผู้ชาย และผู้ชายก็ดันต้องมากลายเป็นผู้หญิง ฟังแค่นี้ก็แอบยิ้มและคิดกันไปสักก่อนแล้ว และเรื่องราวในเรื่องจะสนุกสักแค่ไหนนั้น ขอเชิญชมได้ณบัดนี้
ฉันอยากบอกรัก และฉันอยากโทรหาอยากเดินควงแขนอยากชวนดูหนังอยากหอมสักครั้งจริงๆนะให้ตายอยากบอกความในให้รู้ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย
ใครมีนิยายแนวความรู้สึกดีที่เรียกว่ารักในมือไหมคะ ข้างบนข้างบนบอกว่าอุ้ยฉันมีวิ่งลงมาได้นะทันใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เล่น Facebook ก็ต้องมีการกดแฟนเพจ ใครได้กดแฟนเพจความรู้สึกดีที่เรียกว่ารัก by Jamsai แล้วบ้างถ้ากดแล้วมาเลยเปิดให้โชว์ด้วย ส่วนใครตอนนี้หยิบ Facebook ขึ้นมาแล้วกดได้นะคะ facebook.com/loveread by Jamsai หน้าปกรูป จักรเย็บผ้าเรื่องอะไรจักรเย็บผ้า จักรเย็บผ้าเธอจักรเย็บผ้าอยู่ไหนอยู่ตรงนี้ เรื่องอะไรคะ รักกำลังดีของ ปันเปียถูกต้องนะคะรับไปเลยของรางวัลของเราค่ะเอามาเลย
อ้นพรสาค่ะเขียนหมายมั่นปั้นรักค่ะ
ป้ายไฟมีไหมป้ายไฟอ่ะ
ถ้าเสียงน้อยกว่ามีเครื่อง เตรียมเสียงไว้ปิงนภชลค่ะเรื่องมัดหัวใจด้วยใยรักค่ะ
หัวหน้าแก๊งพี่ปิงจ้างมาเท่าไหร่คะ มีอยู่30อะได้ไหม เอ้ยปันปิยาค่ะ เรื่องรักกำลังดีนะคะ
เปิ้ลวีสามนะคะเขียนเรื่องแกล้งสะกดใจเธอค่ะ ปุ้ยชามิวาค่ะเขียนเรื่องรักไม่เป็นใจค่ะ
พี่ปุ้ยทีนี้เนี่ยนิยายเซตนี้เรียกได้ว่าเป็นความแปลกใหม่มากๆเพราะฉะนั้นต้องถามถึงที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของเซตนี้เลยว่ามารวมตัวกัน6ท่าน
เจ้าของโรงงานทำขนมค่ะ
น่ารักเนาะทำขนมดูสิขนมกับสาวหวานเป็นยังไง
ใช่ถ้าอยู่ด้วยก็กินทั้งวันนะคะ
สาวสู้ชีวิตถึกและบึกบึนที่ต้องตามพ่อไปทำงานโหดๆทุกที่แล้วก็เขาปลอมตัวมาตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่า
ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางคนเอาแต่ใจทั้งหมด พ่อก็เอาแต่ใจอยากให้ลูกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะค่ะแล้วก็ส่วนน้องสาวเนี่ยเขาก็จะมีชีวิตของตัวเองอยากทำงานด้านแฟชั่นแต่พ่อไม่ยอมก็เลยน้องสาวก็เลยหนีออกจากบ้านไปร่วมกิจกรรม เหมือนเรียลลิตี้อะค่ะที่
เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ไม่อบอุ่นเลยแต่ว่าพ่อเนี่ยพยายามที่จะอบอุ่นแต่พ่อเนี่ยก็ไปหลงรักนางแบบชุดชั้นในเซ็กซี่สวยหวานนางฟ้าสุดๆแล้วก็อยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแม่เลี้ยงของนางเอกนางเอกก็เลยรับไม่ได้ก็เลยตามราวี
เฮ้ย เฮ้ย
จะเป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขารักเพื่อนเขาแล้วก็โตมาด้วยกันทีนี้เพื่อนก็มีปัญหาว่ามีหนุ่มมาติดแต่ว่าทีนี้เป็นชาวต่างชาติซึ่งที่บ้านอ่ะต้องไม่โอเคแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกเพื่อนเขาว่าช่วยเขาหน่อยช่วยเล่น
น่าติดตามจริงๆนะคะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปในวันนี้ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะมาแจกแก้วน้ำ6ใบ6ลาย นี้เป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลนะคะ เป็นแก้วน้ำสุดพิเศษจากแจ่มใสของเราในวันนี้นั่นเอง ยินดีด้วยทั้ง6ท่านนะ ส่วนใครที่เป็นแฟนๆของนักเขียนทั้ง5ท่านนี้ อยากจะรอเวลาขอลายเซ็นนะ เดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวจะตั้งโต๊ะกันแล้วยังไงเนี่ย ได้เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอถ่ายเป็นคู่ๆนิดนึงนะคะว่าผู้โชคดีท่านไหนได้รับของรางวัลสะกดใจเธอ V3 นะคะที่วันนี้เนี่ยพี่ๆได้มาร่วมพูดคุยได้บอก